ครับสวัสดีครับพบกับช่องนะโมยูทูบเบอร์แล้วก็แตงโมไลท์แตงโม Official แล้วก็ โมธนพล นะครับสตูดิโอนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ชั้นสุดท้ายของวิหารโบอุ พระจุฬาเกศแก้วจุฬามณีนะครับที่วัดป่ากิตติญาณ วัดป่ากิตติญาณนุสรณ์นะครับ ซึ่งผมจะเปลี่ยนทางกล้องนะครับให้พ่อแม่พี่น้องที่มาชม นะครับอาจจะเปลี่ยนทางมุมกล้องให้ใหม่นะครับเพื่อจะเป็นการถ่ายทำที่ดีนะครับแล้วก็จะได้รู้ว่าชั้นที่3ของวัดป่ากิตติญานุสรณ์อยู่บนพระมหาเจดีย์นะครับเกศแก้วจุฬามณีของเรานั้นมีพระบรมสารีริกธาตุมีอะไรบ้างที่นอกเหนือจากนี้แล้วนะครับไปพบพร้อมๆกันครับจะเป็นสถานที่สำคัญ
ตรงนี้ก็
นะครับใน วงแวดพระกรรมฐานจะเป็นอัฐิ นะครับอัฐิธาตุพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่พระอาจารย์ปรีดีภริยาโนไป มีการ เขาเรียกว่าอะไรมอบให้มาเป็นไว้ที่เกศแก้วจุฬามณีเจดีย์นะครับ จะเป็นเห็นไหมครับ ด้านล่างนะครับแต่ที่ตรงนี้จะเป็นพระ อัฐิธาตุของหลวงตามหาบัวยญสัมปันโนนะครับเราก็จะเห็นเป็นบางส่วนนะครับ นี่ครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์บางท่านก็ยังอยู่ธาตุขันธ์แต่บางท่านก็ลาสังขารไปแล้วท่านก็จะแยกเป็นส่วนเป็นส่วนนะครับ ด้านส่วนด้านบนสุดนะครับนี่ครับ นี่ส่วนด้านบนสุดนั้นนะครับเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ นี่ แต่ พระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลนาสังฆนายกที่ท่านได้ประทานมามอบให้นั้น
จะมีแค่อยู่บนยอด
จะเป็นบางส่วนนะครับ นี่ครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันว่านะครับเพราะว่า ผมได้สอบถามได้เรียนรู้ไปหลายๆอย่างนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น ก็จะมีเด่นๆหน่อยนะครับก็จะเป็นท่านในสุดนั้นก็จะเป็นของอธิธาตุของหลวงปู่เสากตะสีโลหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระนะครับนี่ครับ พระธาตุหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะจะอยู่ จะมีอีกนะครับนี่ครับ นี่ครับก็จะเป็นบางส่วนที่ได้นำมาครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนต่างๆนะครับส่วนของพระเถรานุเถระที่ ไป นะครับ อัญเชิญมาบางครั้งก็ไปร่วมพิธีบางครั้งก็ได้มาตาม วาระโอกาสงานสำคัญนะครับ ก็เก็บนะครับนี่ครับ นะครับอันนี้ก็จะมีที่มาที่ไปคำบูชาสักการะนะครับเดี๋ยวเราก็นะครับ นี่ครับอันนี้คือนะครับ ตู้ชั้นที่เรามองเห็นนะครับเอาเฉพาะที่มองเห็นเนาะท่านบนจะสูงสุดแต่ผมเป็นคนที่โตเตี้ยนะครับนี่ ครับอันนี้ก็จะเป็นพระเกศพระ แก้วมรกตนะครับนี่ครับที่วัดพระศรีศาสนารามนะครับ ก็จะเป็นนะครับทุก ปาง ฤดูหนาวฤดูเย็นฤดูร้อนนะครับก็จะมีพร้อมกันทั้ง3องค์เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของพระเดชนะครับพระพุทธชินราชนะครับ นี่ครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงพ่อโสธรนะครับ หลวงพ่อโตหลวงพ่อศรีกายมุนีนะครับหลวงพ่อศรีโลกาเพชรหลวงพ่อ นี่ครับหลายๆองค์นะครับที่ นี่ครับ นี่ครับเป็น เรามาที่วัดป่ากิตติยานุสรณ์นะครับ เรามาสักการะที่วัดป่ากิตติยานุสรณ์นะครับเราก็สามารถนะครับ เห็นนะครับนี่ พระ นะครับที่เราไปเที่ยวกับจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีทุนทรัพย์ในการท่องเที่ยวนะครับหรือ ห่างไกลจาก โรคโควิดนะครับ หลวงพ่อเส ชี้คว่างชี้นะครับหลวงพ่อพุทธรังสี หลวงพ่อปากแดงนะครับนี่มีหมดเลยนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อวัดบางเนื้อหลวงพ่อนาคปกนะครับนี่ครับมีหมดนะครับ เราสามารถมากราบที่นี่ที่เดียวนะครับ นี่ครับ ครับหลังจากที่นะครับผมได้พา ชมนะครับแหล่งท่องเที่ยวที่บนชั้น3ชั้นสูงสุดของพระมหาเจดีย์เกศแก้วจุฬามณี เสร็จแล้วนั้นนะครับนี่ก็เป็น บางส่วนนะครับที่สามารถถ่ายทำได้และก็ไม่สามารถถ่ายทำไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากแสงนะครับก็จะมากระทบให้กล้องของเรานั้นเสียดสิว เกี่ยวกับการทำคลิปนะครับ ก็นะครับท่านใดที่สามารถนะครับเดินทางมาได้ที่วัดป่ากิตติญานุสรณ์บ้านท่าเสี้ยว บ้านสงเปือยนะครับตำบลสงเปือยอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น เราก็มีปักหมุดไว้ให้สาธุชนได้มาสักการะบูชาดูสถานที่สำคัญนอกเหนือจากนี้นะครับ ก็จะเป็นพระพุทธไสยาสน์นะครับหลวงพ่อพระนอนงาม แล้วก็หลวงพ่อทันใจหลวงพ่อฟ้าพื้นทันใจ แล้วก็วิหารแก้ว แล้วก็ศาลาการเรียนเป็นประวัติศาสตร์ ครั้งสำคัญเรามาบันทึกภาพเรามาทำบุญแล้วก็จะได้บุญกลับไปทุกๆวัดสถานที่เป็นสถานที่สำคัญของพวกเรานะครับ ก่อนอื่นก่อนใดผมก็ขอขอบพระคุณนะครับทีมงานไว้ทีมงานสไตล์ แล้วก็สปอนเซอร์ทุกสปอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอปลาร้าแซ่บปลาร้านัวปลาร้าแสนแสบปลาร้าน้องพรอยู่อำเภอคอนเสาบ้านโคกอีบ้านหนองอีโดยอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็นะครับผ้าพันคอดีๆ กับคุณสง่าพรหมโคตรนะครับ แล้วก็นะครับสิ่งที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือร่วมในการดำเนินงานครั้งนี้ก็จะเป็นนะครับ บริษัทเครือใหญ่ไม่พูดไม่ได้นะครับเขาไม่ให้ประกาศนะครับเขาจะน่าจะรู้ดีนะครับ ขอบพระคุณครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ รีวิวครั้งต่อไปอาจจะเป็นการไลฟ์สดสอบถาม อาจจะเป็นการโทร call วิดีโอคอลนะครับกับศิลปินทุกท่านไหนโปรดติดตามให้ความสนใจ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปขอบ